จะได้เงินแบบ ไม่คาดฝันจะได้งานใครที่ตกงานอยู่นะคะเราของความรักต้องบอกว่าชั่วโมงนี้อยากได้คนอุปถัมภ์คนนี้เลิกกับแฟนประเดี๋ยวประดาวบอกกับเราโสดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังให้ดี
คลิปนี้สนับสนุนโดยเครื่องหอมแบรนด์ภุมราภิรมย์ สามารถสั่งซื้อผ่าน line official แอท พี เอ็ม อาร์ พี อาร์
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในชาวราศีกุมมีเรื่องราวอะไรดีๆบ้างนะคะ ในบางคนต้องบอกว่านะคะ ต้องบอกว่าในกลุ่มชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบ ไม่คาดฝันนะคะ เหมือนเงินประมาณว่าให้ลูกหนี้ยืมไปหลายปีแล้วกะว่าอดแน่ศูนย์แน่แล้วอยู่ดีๆก็แบบเขามาคืนให้ หรือแบบจะไม่รอดอยู่แล้วนะคะ ในการเรียกจ่ายบิลค่าอะไรต่างๆนะคะ ก็กลับรอดโดยปาฏิหาริย์นั่นก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการมูเตลูหรือในการขอพรก็เน้นในเรื่องของการเงินให้มากๆ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ ถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภนั้นมาชัดเจนมากในชาวราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโชคในทางด้านนี้นะเขาเรียกมีดวงทางด้านนี้ แล้วก็ถูกหวยบ้างนะ ก็จะบอกว่าดวงนั้นเปิดนั่นเองนะคะ ดวงถึงจะถูกเล็กถูกน้อยนั่นก็แหละเรียกว่าดวงเราเปิดนั่นเองนะคะ และก็เป็นในชาวราศีหนึ่งที่ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเกณฑ์ชะตาที่ หลงหลงลืมลืมนะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะ ขอข้าวของหายหรือโดนขโมยไปนานไปเลยก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ หรืออยู่ๆของที่แบบว่า หายไปนานแล้ว แล้วก็มาเจอโดยบังเอิญหรือว่ามา จัดบ้านแล้วเจออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งรู้สึกดีใจมาก หรืออยู่ดีๆแบบว่าเออมาเจอสตางค์ที่เก็บแอบไว้ตรงนี้ตั้งนาน แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ของหายแล้วได้เจอนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเกณฑ์ที่เรื่องราวของความโชคดีในเรื่องของการได้เงินแบบฟลุกๆนั่นเอง ในทิศทางของในเรื่องการงานน่ะ ในเรื่องการงานของในชาวราศีกุมก็เรียกว่าจะได้งานใครที่ตกงานอยู่นะคะ ให้เขาบอกให้วิงวอนขอพรกับเทพเจ้าบ้างนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเสริมมูเตลูถ้าเป็นหลักของสายเทียน มงคลจักรวาลก็จะเป็นการเสริมในเรื่องขอพรในเรื่องของการงานให้ได้นั่นเอง หรือว่าที่มีอยู่แล้วก็ให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เงินเพิ่มเยอะๆอะไรประมาณนี้ หรือมีในเรื่องของรายได้ที่สองที่สามตามมานั่นเองในเรื่องของการงานนั้นก็มีในเรื่องของความโชคดีที่จะบังเกิดขึ้น ส่วนเรื่องการเงินอาจารย์บอกไปแล้วว่าจะได้เงินแบบไม่คาดฝันเงินฟลุกๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับในบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ในบางคน เหมือนอย่างมีโบราณที่ว่ากันว่าแล้วก็ในเรื่องของพิธีกรรมนะคะก็ในเรื่องของการ ขอพรทำพิธีเบิกบุญไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ได้นิดเดียวบางคนก็ได้เยอะแต่ก็มีความรู้สึกให้กระชุ่มกระชวยว่าในการร้องขอของเราเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นฟังอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นสายบุญสายมูนั้นก็รู้กันนั่นเองนะคะและในเรื่องราวของความรักเราเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของราวของความรักต้องบอกว่าชั่วโมงนี้อยากได้คนอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นบางทีใครทำงานอยู่กับแฟนเนี้ยอยากจะให้เออเขาไปหารายได้หรือมีงานเข้ามาเพื่อมาเจือจุนเราครอบครัวเราก็เป็นฟิลนี้ที่ต้องช่วยกันทำมาหากินนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าคุณจะได้คู่บุญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใครที่โสดอยู่ก็ภาวนาขอประมาณนี้แล้วกันเนาะขอให้แนะนำให้เลยขอในเรื่องของคนอุปถัมภ์ขอในเรื่องของคู่บุญบารมีมาช่วยกันมาช่วยอุดรอยรั่วอะไรต่างๆที่เราไม่มีเพราะฉะนั้นในคนโสดล่ะในคนโสดนี่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะคุณจะไปเจออะไรที่เขาเรียกว่า ของเผลอๆของเผลอนั่นหมายถึง คนนี้เลิกกับแฟนประเดี๋ยวประดาวอย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกกับเราโสดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระมัดระวังให้ดีให้ตรวจสอบให้ดีเขาเรียกของเผลอนั่นเองนะคะและก็ที่สำคัญในเรื่องสุขภาพให้ระวังในเรื่องการปวดเข่านั่นเองนะคะแต่อย่างอื่นก็แข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ สุขภาพในชาวราศีกุมให้ระวังบริเวณเข่าอย่างเดียวเท่านั้นและทิ้งท้ายทริปนะคะในทิกในเรื่องของการเสริมดวงชะตานั้นให้ขอพรนะคะในสายมหาเทพให้ขอพรพระศิวะเพราะโดดเด่นในเรื่องงานมากๆนั่นเองและก็โชคลาภนะคะและให้ขอพรกับในสายของกุมารทองอย่างเงี้ยจะได้เรื่องของโชคลาภมูเตลูขอพรกันไปเพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่กำลังมองหาในเรื่องของความรักดีๆเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการขอพรองค์เทพเทวานะคะให้นึกถึงเครื่องหอมแบรนด์ภุมราภิรมย์ซึ่งเป็นศาสตร์ชั้นสูงในรั้วในวังในสมัยโบราณนั้นสั่ง แบรนด์ภุมราภิรมย์เนี่ยไปถวายองค์เทพเทวาเสร็จแล้วเราลาออกมานะคะเพื่อมาใช้ประพรมที่ตัวเราแล้วเวลาขอพรหรือสวดมนต์เนี่ยกลิ่นในความหอมก็จะรันจวนทำให้องค์เทพเทวานั้นประทานพรให้เราได้นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีแอบกระซิบนะเออลูกศิษย์แบบว่าเอออาจารย์หนูตกงานอะไรประมาณเนี้ยเออเขาก็ ซื้อน้ำปรุงนะคะของเจ้าจอมมารดาแพรนะคะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไปใช้ก็โทรศัพท์กลับมาอาจารย์ได้งานแล้วแล้วก็มีปาฏิหาริย์อะไรหลายๆเรื่องในเรื่องของงานเพราะฉะนั้น ถ้าศาสตร์นี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ ซึ่งต้องบอกไว้ในสมัยก่อนก็จะใช้ในพิธีกรรมชั้นสูง แล้วก็ใช้กันแต่ในรั้วในวังเท่านั้น เพราะฉะนั้นศาสตร์นี้ให้ออกมาให้ในสามัญชนคนทั่วไปได้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็รีบนะคะ จับจองเพราะเป็น limited จริงๆนะคะ ไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย แต่ใครอยากได้ก็ทักส่วนตัวอาจารย์ละกันนะคะ ก็ฝากประมาณนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ได้เงินแบบฟลุกๆเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ